ผมวันนี้ผมก็จะแยกใส่กระถางให้หมดนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมในช่องการเกษตรนะครับผม วันนี้ผมก็พา เอฟ ซี นะครับผมมาปลูกเมลอนนะครับ เข้ามาดูนะครับผม อันนี้เมลอนมีอายุประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ทีนี้ก็จะทำการปลูกนะครับ อ่าประมาณสองสี่หกเจ็ดร่องนะครับผม นี่นะครับ โอเคเรามาลงมือ เริ่มปลูกกันเลยนะครับ อืมนี่กำลังดีนะครับผมต้นขนาดนี้ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นะครับผม พันธุ์เมลอนนะครับผมที่เราปลูก มีอยู่ สองพันด้วยกันนะครับ พันธุ์จันฉายแล้วก็ไข่ทองคำนะครับผม อันนี้เป็น เบี้ยของผักสลัดเคลนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะให้ปุ๋ยนะครับหลังจากปลูกประมาณสองอาทิตย์นะครับผม การให้น้ำก็ถ้าเกิดว่าดินแห้งก็สามารถให้น้ำได้เลยนะครับผม การให้น้ำก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับ โอเค ผมพาไปชมสวนนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ทีแรกปลูกสลัดนะครับผม ปลูกสลัดด้วยนะครับ ทีนี้เอ่อแมลงลงนะครับ ทั้งแมลงแล้วก็ เอ่อทั้งนกนะครับผม อันนี้เป็น ผักสวนครัวนะครับ เป็นผักชีนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นใบหม่อนนะครับ อันนี้เป็นปุ๋ยนะครับผมแช่ปุ๋ยไว้ เข้ามาดูด้านในนะครับผม โอ้โหนี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือแคคตัสนะครับผมวันนี้ผมก็จะแยกทั้งวันเลยนะครับ เยอะมากนะครับผม นี่นะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับ แคคตัสผมก็จะย้ายมาไว้ด้านข้างหมดเลยนะครับผม เนื่องจากต้องการให้เขาโดนแดดนะครับ นี่นะครับ นี่ครับผม นี่อันนี้ก็คือกระถางสีชมพูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกหลายๆตัวนะครับผม นี่ครับ เยอะมากเลยครับงานครับ พาไปดูต้นไม้นะครับ นี่นะครับ พวกนี้ก็ต้องเอ่อแยกใส่กระถางให้หมดนะครับผมเอ่อเพื่อให้เขาเจริญเติบโต ไวๆนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับผมก็จะเป็นบ่อหอยนะครับ เดี๋ยวหาอาหารมาให้เขาอีกนะครับ พอดีว่าอาหารหมดนะครับ กินเก่งมากนะครับผมดูครับ ลูกหมดเลยนะครับผม ผมก็ได้ทำน้ำหมักไว้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผมน้ำหมักนะครับ ทั้งหนึ่งนะครับผมสามารถผสมน้ำได้ประมาณ สองพัน ลิตรนะครับ เป็นน้ำหมักลกหมูนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ อันนี้เราปลูกในระบบอินทรีย์นะครับเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมูลไส้เดือนนะครับมูลช้างที่ผ่านการร่อนเสร็จแล้วนะครับเตรียมแพ็คใส่ถุงนะครับผม ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี อย่างสูงนะครับเพราะว่าผลิตไม่ทันนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมพร้อมเก็บนะครับ โอเคครับผม สุดท้ายนี้นะผมก็ ขอจบคลิปนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปแยกอ่าตะบองเพชรแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ในช่องการเกษตรด้วยนะครับผมสวัสดีครับ